ทางพี่น้อง เปลี่ยนผิดครับผม เนี่ยครับ ตัวนี้ตัวเดียวเลยครับพี่น้อง สิได้ถอดรื้อใหม่ครับผมแล้วก็สิได้เช็ค สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube สู่ขู่สู่คนครับผม ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องของทีมงานโชคธนวัฒน์รถเกี่ยวเหมือนเดิมนะครับ โอ้หลังจากว่าได้ถ่ายคลิป โดนแล้วพี่น้องตั้งแต่ปีที่แล้วลงคลิปหน้าปังกะบ่ได้ถ่ายลงปานใดครับผมเมื่อนี้ปีนี้สิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับพี่น้อง เนี่ยครับผม หลังจากที่หายไปนานครับผมมาถ่ายอ่าตัวนี้กำลังเตรียมรถครับพี่น้องใกล้สิเกี่ยวแล้วครับของเจ้าของเหลืออีก เบิ่งทรงสีสุกแล้วพี่น้องมันเป็นตาลงได้แล้วล่ะก็เลยจะมาเตรียมรถไว้เตรียมเป็นเดือนแล้วยังทันแล้วอยู่ครับพี่น้องเหลือแต่ประกอบอย่างเดียวครับตัวนี้พอแล้วก็เอาขึ้นมาครับผม เอามาทาสีพี่น้องเอ้ยปีนี้ จังคัก <laughs> ถังน้ำมันกับหัวพี่น้อง บ่ได้เบิ่งหลายถังน้ำมันหัวครับ อ่า มองนี่กับหัวครับผมนี่นี่ มองมองมองส่งเขาเนี่ยครับสกรูสองกับหัว เนี่ยครับผมสกรูล่างนี่หัวหมดเลยครับผมเดี๋ยวเอาออกมาเฮ็ดใหม่ครับพี่น้องตอนนี้พอแล้วก็ทาสีใหม่ครับผมยานเก่าแห้งครับ เนี่ยครับพี่น้อง แต่ ตัวนี้ก็น่าจะได้เช็คอยู่ครับไอ้ นิ้วหนวด แม่นสึกหลายล่ะ ปีนี้ก็ส่งเบิ่ง ก็ ส่งสิได้แบบม้างเกือบหมดแล้วครับพี่น้อง ข้างๆนี่ก็ถอดสายพานออกหมดเลยครับผม ปีนี้ได้ พอเอาไป เอาไปให้ร้านเขาเจ้า ปะให้ครับมันหัว น้ำมันหัวเกี่ยวหน้าปังก็ได้เกี่ยวหัวหัวเด้อพี่น้องน้ำมันก็เหียซะเหียซ่าเหียหย่อย น้ำดากอยู่ นี่ครับผมช่วงล่าง คันนี้ก็ได้รื้อหมดเลยครับ นั่นล่ะทั้งสกรูแนวตั้งแนวนอน รื้อออกมาเฮ็ดใหม่หมดครับพี่น้องมันสึกหมดเลยแนวตีเข่าขึ้นตบเข่าขึ้นครับผม สึกหมดได้เปลี่ยนใหม่ครับพี่น้องตัวนี้ก็สิได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับผมตัวนี้ก็เรียบร้อยหมดแล้วครับเหลือแต่อ่าข้างหน้านี่ยังทันได้มั่นใจมันปานใดครับพี่น้อง ชุดปากเนี่ยครับผมชุดปากยังทันได้ มั่นใจปานใดก็สิได้เช็คอีกรอบหนึ่งก่อนลงนาครับ น็อตกุ้งตัวนี้ก็ ซื้อมาเสริมใส่ใหม่ล่ะครับตัวใดที่มันแตกมันพัง ได้ปรับใหม่อยู่ครับ สึกหลายอยู่เด้พี่น้องข้างหน้าเนี่ย นะครับผม ตัวนี้ก็โอ้รถรถคันนี้ รถรถคันนี้ก็ดนเลยนะพี่น้องตั้งแต่ ปีเท่าไหร่บุ ปีห้าเจ็ดครับผมคันนี้ปีห้าเจ็ดดนบักคักครับ นะครับผมตัวนี้เราก็ซื้อมาใส่ใหม่ครับผมซีล ซีลกระบอกโช้คตัวนี้ค้ำข้อ ค้ำตู้ครับพี่น้อง คันนี้ค้ำตู้มาไอ้ วังสองปีสามปีที่แล้วอะ อันนี้มันขาดดูครับผมได้ม้างเฮ็ดใหม่เลยพี่น้องคันเนี่ย หมด หมดคันคันนี้รวม สองปีสามปีหมดเกือบสามแสนค่าซ่อมสามแสนสี่แสนมั้งพี่น้อง รวมทั้งหมดครับ อืมพอจัดทาสีใหม่เลยครับผม เตรียมลงนาปีครับพี่น้องสอง ห้าหกเจ็ดครับผม รูเลอร์รูเลอร์ตัวนี้ก็ลงลงหน้าปังแล้วก็ขึ้นมาก็ได้เช็คตัวนี้ก็รูเลอร์ก็ปกติครับผมก็สิได้เช็คซ้ำอ่า ตู้ซ้ำนั่นครับพี่น้องแล้วก็เปลี่ยนสายพานเช็คสายพานเปลี่ยนสายพานครับผมซ้ำนั่นก็แล้วแล้วเตรียมลงหน้าปังโอ้ยบ่แม่นหน้าปังเตรียมลงหน้าปีได้เลยครับ ลูกปอกลูกปืนปกติสุอย่างครับผม อันนี้ก็สิได้ เสริมไฟครับพี่น้องไฟบ่ค่อยหุ่งปานใดบ่ค่อยสว่างปานใดครับหลังคาก็สิเปลี่ยนหลังคาแตก เขิบหมดเลยหลังคาน่ะ ก็ซังว่าแหล้วพี่น้องเนาะตามอายุการใช้งานของมันครับผมก็สิเปลี่ยน นี่ล่ะพี่น้องรถ เราใช้มันมาโดนเพิ่งเช็กได้พี่น้องเช็กโอ้แบบว่าสึกหมดเลย เข้าปีที่แล้วมันก็บ่ค่อยอันนี้ปานใดครับผมก็เลยได้ เฮ็ดใหม่ให้พ่อเลารื้อเฮ็ดใหม่เลยครับ นี่ครับ คันนี้ก็สิอยู่ประมาณสองพันกว่าชั่วโมง เนี่ยครับผม ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เดะพี่น้องตัวนี้ก็แต่งมาหลายเติบอยู่ครับเกี่ยวนี่ผมบ่ได้มัก บ่ได้มักคันใหม่เดะพี่น้องขับแต่คันเก่าครับผม คันนี้มันมันคล่องกว่าแนมเบิ่งทรง จากที่ขับมาครับผม นั่นแหละพี่น้องก็จั่งใดก็ฝากไว้ในเด้อพี่น้องช่องของ อ่าช่อง YouTube ของทีมงานโชคธนวัฒน์ครับพี่น้องเดี๋ยวสิลงให้เบิ่งดอกปีนี้ปีที่แล้วคาแต่เกี่ยวข้าวบ่มีไผถ่ายคลิปให้ครับ ก็เลยบ่ได้ลงซ้ำ แต่ว่าปีนี้แน่นอนครับพี่น้องสิลงให้เบิ่งครับผมเกี่ยวนาปีบ่บ่คือนาปังเนาะพี่น้องเนาะ นาปีอ่า รถน้อยแต่ข้าวหลายสุกพร้อมกัน จั่งใดก็ ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ไว้พ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube สู่ขู่สุคนครับผมยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องของทีมงานโชคธนวัฒน์รถเกี่ยวข้าวเหมือนเดิมครับพี่น้องเมื่อนี้พามาเบิงครับพี่น้อง พามาเบิงหลือรถคือเก่าครับผมหลือไปหลือมา พออีกจุดหนึ่งครับพี่น้อง ความโง่ของเจ้าของครับ เกี่ยวตั้งแต่ปีที่แล้วพี่น้องเอ้ยคือจังว่าอยู่ เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว เกี่ยวเข่าปีที่แล้วล่ะอะเกือบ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 สิบปีฤดูกาลครับพี่น้อง ไอ ลูกปืนขั้นซักมันแตก แล้วที่นี่พากันเปลี่ยนขั้นซักครับพี่น้อง พากันเปลี่ยนขั้นซักเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับผมนี่แหละพี่น้องสาเหตุบ่ได้ ไอมันเพิ่งเปลี่ยนครั้งแรกเนาะมันก็เลยบ่ได้รู้ความปานใดครับพี่น้อง เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานี่ครับผมสาเหตุนี่ครับตัวนี้เลยครับพี่น้อง ผิดครับผมเปลี่ยนผิดครับ ใส่มาเกือบสองฤดูกาลครับพี่น้อง หน้าปีปีที่แล้วแล้วก็มาหน้าปังครับผมเกี่ยวมา อ่าความผิดปกติมันจังไหนตี เนี่ยครับพี่น้อง ขั้นซักตัวเนี้ยครับผมมันอยู่ออกครับ เนี่ยครับพี่น้อง อันอันนี้เวลาเวลาเวลาเขาเกี่ยวบ่ครับ มันมันซักก็จริงแต่ว่าตัวนี้มันสิอยู่ออกไปข้างหน้า มัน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 สิบ่คือเดิมผมก็บ่ได้ผิดสังเกตอิหยังครับพี่น้องแต่คือบอกว่ากระเบื้องมันแปลกๆอยู่ครับพอพอมามื้อนี้น่ะได้รื้อออกครับพี่น้องแล้วก็สังเกตเบิ่ง มันผิดปกติอีหลีครับพี่น้อง ก็เลยเข้าไปเบิ่ง YouTube ครับโอ้อีหลีครับพี่น้อง เปลี่ยนผิดครับผม เนี่ยครับ ตัวนี้ตัวเดียวเลยครับพี่น้อง สิได้ถอดรื้อใหม่ครับผมแล้วก็สิได้เช็ค ซุมลูกปืนซุมนี้คือกันครับพี่น้อง นี่เลยเจ้าปัญหาตัวเดียวนะครับ ก็ถอดเข้าถอดออกตลอดนี่พี่น้องเปิดฝาออกก็บ่ได้เอะใจว่ามันเป็นน้ำตัวนี่ พอมาหลือเบิ่งโอ้ตายแล้ว คักเลยครับพี่น้องตัวนี้ครับผม นะครับ ไก่สีแล้วแล้วพี่น้อง ตัวนี้พอแล้วก็เฮ็ดอีหยังบุนี่ ผู้เมียนรถถาครับ มันครับพี่น้อง หรือข้างในกำลังสิประกอบครับมื้อนี้ก็กะว่าสิเริ่มประกอบแล้วครับพอเฮ็ดอิหยังเรียบร้อยหมดล่ะ ประกอบใน โครงในครับพี่น้องตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็เอาออกมาเฮ็ดใหม่ครับผม แต่ก็บ่ได้เฮ็ดใหม่ปานใดดอกแค่เอามาทำความสะอาดซื่อๆครับพี่น้อง ตะแกรงเทิงตะแกรงล่างตะแกรงล่างเป็นตะแกรงตะแกรงตาไก่ครับผมทั้งเทิงก็จะเป็นขี้ปลาปกติครับพี่น้อง เนี่ยครับผม พอประกอบเรียบร้อย สองหนึ่ง ดวงไฟขั้นนี้ก็สิติดเพิ่มนะครับพี่น้อง หรือเซ็กไปเซ็กมากอะมันก็สิพอ จุดหนึ่งสองจุดแล้วครับพี่น้องที่มันผิดปกติครับผม ก็สิเมียนใหม่ครับผมตัวนี้ก็อ่าก็บ่ได้ เฮ็ดยากนะพี่น้องเนาะเอาออกมาเฮาก็แค่ซับข้าง ซื่อๆครับผม ส่ำนั้นก็เป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง ประกอบหรือประกอบอย่างเดียวเข้าสุกแล้วพี่น้อง ไล่ไก่จดกระโพกซุมื้อซุมื้อเอาโลด บ่แม่นไล่ไก่นกครับผมนกกระจิบหลายหลายพี่น้องลงเป็นฝูงฝูงละร้อยโอ้ตายตาย บ่ไหวครับนี่ล่ะฝนมันตกให้ฝนเซาตกก่อนพี่น้อง ช่วงนี้ฝนตกซุมื้อ คันฝนเซาตกยามใดน่ะนำโลดพี่น้องข้าวเหลืองหมดแหละครับ ข้าวของเจ้าของเหลืองสอง สองหม่องล่ะ นะครับพี่น้องก็ ส่ำนี้แหละพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายครับผมแค่มาให้พี่น้องเบิ่ง จุดสังเกตที่ว่าแบบ บ่คิดว่ามันสิเป็นแหม นี่เนาะพี่น้องเนาะเขาเอิ้นว่า เขาเอิ้นว่า อิหยังเกาะ เนี่ย เส้นผมบังภูเขาเขาเอิ้น <laughs> กะซ้ำกะไว้ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ครับผมไว้พ้อกันคลิปหน้าเป็นจั่งใดก็ฝากติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อช่องของทีมงานโชคธนวัฒน์รถเกี่ยวครับผมจั่งใดก็ฝากไว้นำแหน่ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ